ตีแผ่แฉวินัยคนกรุง
ตีแผ่แฉวินัยคนกรุงเรามาสังเกตการอยู่บริเวณถนนเลียบทางด่วนรามอินทราค่ะ มาดูกันค่ะว่าใน1ชั่วโมงนี้จะมีรถที่เลี้ยวโดยไม่ให้สัญญาณไฟทั้งหมดกี่คัน ตีแผ่แฉวินัยคนกรุงพบว่าในเวลาเพียง1ชั่วโมงมีรถที่เลี้ยวโดยไม่ให้สัญญาณไฟมากถึง72คัน และจากการขาดวินัยจราจรของคนทั้งประเทศส่งผลให้ปีที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุทางถนนขึ้นเฉลี่ยวันละ205ครั้งบาดเจ็บวันละ93รายและเสียชีวิตเฉลี่ยถึงวันละ20รายทั้งหมดนี้แก้ไขได้ถ้าเรามีวินัยจราจรมาร่วมกันถวายปณิธานล้านหัวใจรักวินัยจราจรได้ที่ www.ขับ-dd.com รวมกันเราทำได้ค่ะ